คลิปนี้สนับสนุนโดย Time Zone กล่องหมุนนาฬิกาอัตโนมัติที่ได้ทั้งความสะดวกและความสวยงาม จำลองการเคลื่อนไหวพร้อมปรับการใช้งานได้อย่างละเอียด มาตรฐานระดับสากลและให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญ คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง Time Zone สอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Watch Update กับแอนนะคะ วันนี้ขอพามาดูนาฬิกาของแบรนด์ Oris รุ่นหนึ่งที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Oris Big Crown Pointer Date Blue Eye นาฬิกาที่มีจุดเด่นอยู่ที่หน้าปัด Blue Eye หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าหน้าปัดแบบเป้ายิงธนูค่ะ เป็นหน้าปัดที่จะแบ่งเป็นวงกลมซ้อนกันอย่างชัดเจน โดยจะถูกแบ่งออกเป็น สี่ วงแหวนหลักด้วยกันค่ะ เริ่มจากวงในสีเทา cool grey ซึ่งจะมีความสะท้อนแสงเล็กน้อย ถัดออกมาเป็นวงแหวนสีดำเข้มที่ใส่ตัวเลขชั่วโมงแบบอาราบิกขนาดใหญ่ วงถัดมาเป็นช่อง minute tag หรือ railroad tag สำหรับบอกนาที วงนอกสุดเป็นวงบอกวันที่สีเทาอ่อน และมีเข็มสำหรับชี้วันที่รอบหน้าปัดที่เรียกว่า pointer date ซึ่งปลายเข็มวันที่และตัวเลขวันที่จะเป็นสีแดงช่วยให้อ่านง่ายไม่สับสนค่ะ หน้าปัดสไตล์นี้เป็นดีไซน์เก่าที่ Oris เคยทำมาก่อนแล้วหายไปจากตลาดนานกว่า สามสิบ ปี ครั้งนี้เขาเอากลับมาทำใหม่อีกครั้ง โดยรุ่นนี้ตัวเรือนทำจากสแตนเลสสตีลขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร เป็นขนาด boy size ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ด้านในเป็นกลไกอัตโนมัติ Caliber เจ็ดห้าสี่ แบบ Pointer Date มีพลังงานสำรองประมาณ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง รุ่นนี้กันน้ำได้ ห้าสิบ เมตร ฝาหลังใสโชว์กลไกด้านในเห็นโรเตอร์สีแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Oris ด้วยค่ะ และสายนาฬิการุ่นนี้ทำจากหนังกวาง โดยหนังกวางที่ Oris ใช้มาจากกวางในแถบเทือกเขาเอลป์ของยุโรป ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีกวางจำนวนมากจนเป็นปัญหาค่ะ Oris เลยนำวัสดุที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้คุ้มค่า และสายหนังกวางก็ให้สัมผัสที่นุ่มใส่สบายด้วยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผลิตไม่จำกัดจำนวน ใครที่ชอบนาฬิกาทรงคลาสสิกใส่ได้นานไม่ตกเทรนด์รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากค่ะ มีราคาจำหน่ายในไทยอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เป็นนาฬิกาที่ดูสวยคลาสสิกและมีเสน่ห์อีกเรือนนึงค่ะ ข่าวที่ สอง มาในฝั่งของญี่ปุ่นบ้างค่ะ Casio G-Shock เปิดตัวนาฬิการุ่นพิเศษ ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ เค เอช สอง รุ่นใหม่ ที่นำศิลปะสไตล์อูคิโยเอะ ศิลปะที่นำเอาชีวิตผู้คนในสมัยยุคเอโดะของศิลปินระดับตำนานญี่ปุ่นคัตสึชิกะโฮคุไซมาถ่ายทอดลงบนตัวเรือนนาฬิกา โดยทั้งสองรุ่นใช้พื้นฐานของ G-Shock ดี ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์ศูนย์ มาพร้อมขนาดตัวเรือน สี่สิบสองจุดแปด มิลลิเมตร กระจกเป็น Mineral Crystal ภายในใช้กลไกโมดูล สามห้าสองห้า รุ่นนี้กันน้ำลึกถึง สองร้อย เมตร ตามมาตรฐานของ G-Shock ค่ะ สายของนาฬิกาเป็นสายเรซินให้ความยืดหยุ่น น้ำหนักเบา และทนทานต่อการใช้งาน สำหรับแรงบันดาลใจด้านดีไซน์ Casio เลือกใช้ภาพชุด ทัศนียภาพ สามสิบหก มุมของภูเขาไฟฟูจิค่ะ รุ่นแรกใช้ภาพ Under the Man-Made Bridge at Fukagawa ถ่ายทอดความงามของสถาปัตยกรรมที่ตัดกับธรรมชาติอย่างลงตัว อีกรุ่นใช้ภาพ White Rain Under the Mountain หรือที่รู้จักกันในชื่อคุโรฟูจิ ถ่ายทอดภูเขาฟูจิท่ามกลางพายุฝน ให้ความรู้สึกดุดันและทรงพลัง โดยลวดลายภาพวาดจะอยู่รอบหน้าจอ และเมื่อกดไฟ backlight จะปรากฏลวดลายที่เชื่อมต่อกับงานศิลปะอย่างกลมกลืนค่ะ ด้านฝาหลังสลักอักษรคันจิคำว่านิฮงที่แปลว่าญี่ปุ่น และที่สำคัญนาฬิกาทั้งสองรุ่นเป็น Make in Japan ทั้งหมดค่ะ ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เยน ใครที่ชื่นชอบนาฬิกา G-Shock และชอบภาพวาดสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ข่าวที่ สาม ข่าวนี้ถูกใจสายรถและสายนาฬิกาแน่นอนค่ะ หลังจากที่ Honda ได้ปลุกรถสปอร์ตระดับตำนานอย่าง Honda Prelude ให้กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า และครั้งนี้ Honda ได้จับมือกับ Citizen เปิดตัวนาฬิการุ่นพิเศษ Citizen X Honda Prelude โดยนาฬิการุ่นนี้มาในสไตล์ Neo Vintage ที่ได้กลิ่นอายยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ แต่ผสมเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไป โดยใช้พื้นฐานของรุ่น Citizen Ana Digitemp ซึ่งเป็นนาฬิกา iconic ที่ดังในยุคเดียวกับ Honda Prelude ค่ะ ขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร และบางเพียง แปด มิลลิเมตรเท่านั้น ดีไซน์หน้าปัดได้แรงบันดาลใจจากแดชบอร์ดรถยนต์ หน้าปัดย่อยด้านบนออกแบบให้เหมือนมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ และมาตรวัดความเร็วของ Honda Prelude ที่ตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา มีโลโก้ Honda ที่ดูสวยและสปอร์ตมากค่ะ ด้านฟังก์ชันใช้กลไกควอตซ์ Ana Digi รหัส แปดเก้าแปดเก้า สามารถวัดอุณหภูมิได้ มีฟังก์ชันจับเวลาตั้งปลุก แสดงเวลาที่ สอง และเป็นปฏิทินถาวรแบบ Perpetual Calendar ความแม่นยำอยู่ที่ประมาณบวกลบ สิบห้า วินาทีต่อเดือน แบตเตอรี่ใช้งานได้ราว สอง ปีค่ะ ฝาหลังเป็นอีกจุดที่สายสะสมต้องชอบเลย มีการสลักชื่อรุ่น Prelude เพิ่มความพิเศษให้กับเรือนนี้ รุ่นนี้มีให้เลือก สอง สี สีเงินและสีดำ ผลิตเพียงสีละ สองร้อย เรือนเท่านั้น ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เยน หรือราคาประมาณ เก้าพัน บาท รุ่นนี้วางจำหน่ายผ่านเว็บไซต์ Honda Fun Shop เท่านั้น สำหรับใครที่เป็นแฟน Honda Prelude หรือชื่นชอบนาฬิกา Citizen Ana Digitemp รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บค่ะ ข่าวสุดท้าย Venezianico เปิดตัว Redentore Utopia ทู นาฬิการุ่น Limited Edition เวอร์ชันที่ สอง ที่ยังคงกลิ่นอายของเวนิสเอาไว้ครบ แต่เพิ่มรายละเอียดและงานกลไกขึ้นไปอีกระดับ โดยรุ่นนี้มีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันค่ะ สีแรกคือหน้าปัดแอลฟาสีทองอบอุ่น สื่อถึงความเรืองรองของโลหะมีค่า และสีที่ สอง คือหน้าปัดเบต้า สีเทาเข้มโทนกาไฟ ถ่ายทอดพลังและความแข็งแกร่งของเหล็กดัดแบบเวนิสค่ะ ไฮไลท์ของรุ่นนี้อยู่ที่หน้าปัดมาเลอากิโยเช่ ลวดลายที่จำลองการเคลื่อนไหวของคลื่นน้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเวนิส เมืองที่มีชีวิตผูกพันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน ความพิเศษไม่ได้อยู่แค่ดีไซน์ แต่รวมถึงขั้นตอนการผลิตที่ใช้เครื่อง Rose Engine ควบคุมด้วยมืออย่างประณีตทำให้หน้าปัดมีมิติ ลวดลายคมชัด เล่นแสงได้สวยงาม และให้ความรู้สึกหรูหราน่าหลงใหลในทุกมุมมอง ตัวเรือนทำจากสแตนเลสสตีลขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร และบางแค่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ หัวใจสำคัญของรุ่นนี้คือกลไก In-house รุ่นใหม่ล่าสุด วี ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง Caliber เคลือบผิวด้วยทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค ที่ออกแบบและผลิตในอิตาลีทั้งหมด ตัวกลไกมีความบางเพียง สามจุดห้า มิลลิเมตร สำรองพลังงานได้นานถึง หกสิบ ชั่วโมง และให้ความเที่ยงตรงในระดับบวกลบ สาม วินาทีต่อวัน ด้านงานตกแต่งกลไกก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ชิ้นส่วนกลไกผ่านการขัดแต่งลวดลาย Double Snelling Wheel เสริมความประณีตด้วย pattern Côte de Genève และ perlage มาพร้อมสายหนังวัวคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสนุ่มกระชับและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยหน้าปัดแอลฟาจะมาพร้อมสายหนังสีดำ และหน้าปัดเบต้าจะมาพร้อมสายหนังสีเทาค่ะ รุ่นนี้จะเปิดให้สั่งซื้อพร้อมกันทั่วโลกเพียง สาม วันเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และจะเริ่มจัดส่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ราคาอยู่ที่ สองแสน บาท Venezianico Redentore Utopia ทู ไม่ได้เป็นเพียงนาฬิกาสำหรับบอกเวลา แต่คือผลงานศิลปะบนข้อมือที่รวบรวมเรื่องราวของเวนิส งานกลไกที่ตั้งใจสร้าง และอัตลักษณ์ดีไซน์อิตาลี มาไว้ในตัวเรือนเดียวอย่างลงตัว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย